แม่นรีบว่าบามีนทูไซเขามาเฮือยนมาเล็ดน้ำลัาแม่นเจ้าระวังเด้อเจ้าให้ระมัดระวังเอาวอยังบ่ได้แว่ามัน สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี bye. Bye ่น้องเอฟซีเบอร์สุขุสุขคนพี่น้องเด้อมาพอกันคือเก่าคือเดิมกับสองสาบุญมาพี่น้องเลยกำลังวันสิเมื่อออกไปแล้วหอดเดินธงเฮียนผูมาเตยไทยสาลาเนาะทีนี่ทางน้องเมกะทักไปเมยเอ้ยเมื่อละบ่อสันมาเด้อมากินข้าบอสันเนาะอ่ะคนทากีนน้องไม่บอสันกินบอกินกามาพี่น้องไอ้ทางน้องเคนได้เอิญเลยในดนๆนะ หายยากเลยอ่ะก็สบุญสิกรรมมาอีกโดนๆทางน้องเพิ่นสิได้มาเนาะเฮาก็อยากให้ทางเอฟซีได้เห็นทางน้องไม้น้ำเน่พี่น้องเอ้ยอ่าบางเทื่อน้องเพิ่นก็มานอนอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้นอนประจําเฮาก็เลยบ่ได้มาถ่ายให้เอฟซีได้เบิ่งเพราะว่าทางสบุญก็เรียกหลายเน่ก็บ,บ่ค่อยสิได้เข้ามาเนาะทีหลักๆเฮาก็ไปวัดแล้วก็ออกไปทางเฮือนสาวหลา้าเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็มื้ออื่นว่าซั่นสิเริ่มไปเวียก์บุซั่นเตก็ขอให้เพิ่นได้ หับเอาน,น้องเขาไปเฮ็ดเวียกพี่น้องเลยสิได้มีเงินใสเงินซอยเนาะโอเคพี่น้องเขาไปหาทั้งน้องเพื่อนก่อนสามสามควคบกันมาเนี่ยน้องอุทัยเนี่ยน้องไม้น้องเมย์เอ,อเิ่นเมมาไะเขาไปกินเขาเด้อพี่น้องเลยเด้อวันนี้มาตอนนี้พัดฝนตกป,ปล่อยๆได้ไหมนี่ขึ้นเลยเด้อวันนี้ป้าเด้ออืมโปะมะเขือหน่วยนี่คือใหญ่แท้นี่ เฮ้ยโอ้มาคือะแต่แซ่บแท้แม่น no ีไ <au alon> ่ไม่แต่แซ่บเรห่เราหัวเาวเม่ัวเห็วเมาันเาหเราะเะหี่ยรัเวเะหัวเหเวเหี อย่าปิดลายลายฟ้าพ,อพ,อพอ่อโอ้ทางน้องปูปลาเอ้ามันคือเป็นอะไรวะมันห้อนติไปไปไปฝนตกพ่ออย่าเอาหน่วยนะว้าวเมรุเห็นเห็นสบายเดียวคือบาเขามาในล่ะเสือทงเปียกได้ฝนเงียบเบอยูย่ฮะเขาบุ๋งหูเลยอันนี้ล่ะาเฟ่มึงให้ห้อยงอยอัดตูดอ โอ้ยเสียงหัวไอ้อ้ยอยู่สบายดีหายากเด้อที่มาพัอกันนี่แม่น้องกันดูไทยเด้อืคนสิกินข่าวมาบันได้ขึ้นเฮือนบ่มาพี่เลยนะโอ้มาส่งเงินมวยน้ำมาทานในเวเฮือนซ้ำเห็นรถเมลล์ไกยมา บุันในเวฮียนเวซานซช่ไหเด้๋มากินเข่าน้ำโมนี่เห็นี่ยแกงยังแกงปลาวะเออโอเคหนุ่มไอซีมือไหมนี่แม่โอ้โหมาแต่หลงเฮียนละกายเฮียนดูไทยมาได้ไหมเอาขึ้นไปปูปลา ไปไปลากมืออาเจ้ากระถอดแล้วลูกมือถอดแล้วก็เต้นดองกรเทิงกูแล้วว้าวสี่สาวมคนนี้เอาถวยเอาบ้วงมาจักค่ามีเท่านี้ไปจักหน่หมอมายกไนเลยเพราะถอดซองอันนี้เอ้ยอะกุยอะกุยเอ้ยเมย,ย,ย,ย์มากินข้าวก็แก้เหน่อม่ายก่นซพอดีกินหอดมันเนาะน <N OT> นอนอยู่พี่เลยจะเป็นยังมาแรงน้อ <laughs> ลงป๊าปเปอ,อ,อ่ามานนี่มีโมมากินน้องอปูปลานี่เออเพปยนผู้เสิร์ฟล้วบอกกินปะใครจะบอกกินว่าน,นังมาไหนแม่มานางน้ำโมพี่ ออโอ้โักไรมันกินโมเีอิ่ออมจังไงหลางวันสีเมือ่อส,สุกจะบอกคือเหเงื่อเงื่อเนี่ยสุกวะจรจริง <c oughs> ได้คือวัวหัวหได้ถ้วยนมเงนมา,ออมา, <c oughs> อมาโอ้โ,อโ,อโ,อโอ น้าไม่สองตูดบัตอนนี้แจ้วน้าไม่ส่ซองว็นเก่งะวานยานามันจะเป็นเกงงไมเอ้าเจ้าคือว่าใส่ยานางแหละแลคืออยากเป็นนี่บปล่านี่พักเง่งก็มีโคนไปนางทั้งผู้เจ้าก็ได้โอเคนี่ไม่ละสบายดี โดนได้พี่น้องหายยากได้สิพอ่อ3ซมสีสาวนี่ยัก <c oughs> ่ขามันนี่แม่เมยังมาอุทัยขาบนึ่นเป็นใจงไดง้พอเถ่าอุทัยใครเนี่ยแล้ว,ลวโอ้่อ่ะอ่าคือตากลายเถอปู๊ป้าจ้าสิอ,อะไรอยู่วนะ<แ>นังอาจารย์จะให้ละลายเอาจองนึงพอ่อแซมได้บอกเอ้ยเพิ่นพ่อว่อีกหน่อยนึง อืออืมหังสาวผัเเเเกเดผักใส่บาทนักเขามานะโบตั้งไคยังยังยังหนังจ<ฟ>ั่พวกเขาใครโบเปนย่จงใส่อิ่ม <c oughs> บัาเป็นย่างเราบรใหา่กับ่บเป็นย่าง,งหืมกินให้ลูกกินกอน่อนเมีมทายคิปก่อนเม่เขาใน đi mẹ chào con nhà phở bài phù Sài kho thì chắc chắn Sài kho cho đứa sạch này là cả mặt là Bà thông bảo nhanh lại rồi Cốt áo chẳng đầy con gửi bên mẹ hông lại hơi một bên nhanh bò Nhanh lòng mẹ bà sai nè นี่แม่ลงมือเราแล้วว้าเราไปหาถวยแล้ววะพก็นกินอะไม่ยังแล้วมาใส่เข้าว้ามลงือถุวแล้วสิม่ใส่ข่าเข้ายิ้มใหยิมากข่าในเมงอทัยเอ้ยอเออเออเดปใจเอนดีใจเกจ้าอเอามีซ่อนกลางตัวหนึ่งใส่แกงเอ อืมเอาสอนกลางใส่เออเวลาฮะตักเสกเขา่าอืมอุทัยอิ่มเลยปะหมาะพระเอกอุทัยตน <laughs> อุทัย,ยบอกคนเราอยากได้ไดรเราอะอา <laughs> เอาราเบื่ออยากเรามานั่งน้งนำมูกซื้อจะเป็นยังเออเออเอากินก่อนที่จะกินก่อนหายากได้เวลาสิพอกันแม่ลุงลุงมีแต่ากูขี่ได้หัวงามขึ้หมูเลยใครขี่ได เจ้าท่านเนตเป็นสาวเด้ิมูอัญโยเป็นสาวแล้วอุทัยกันนาขาวบนรถน,น,น่าดีขาวเงี้ยเจ้าคิดอะไดกินลาบงั่วใครแ้วก่อนสี่สาวนี่แร่ <laughs> ต่อมากือเอ้ยแม่ต่อมากือเอ้ยนายอ้โวหัวสางรถย,ยังไม่ได้เมื่อยวะแก่หั้สางรถคือเป็นตังนั้นอืออายุกินนิเกินเข่าหงำหงียนมาไก่เฮือนมาพี่เลย บีเจ้าจะตักให้ควายลลยได้ว่าวไลยอุทัยกับบกินซ้ำมาบอตักออกมากก็ได้เมียันถอดขึ้นซักเราบวชยากเรามานังหัวบงมูน้องไม้นาบกอยากยากค่อยสิกินแลเราไปเนียเขาก่อนสิเมื่อมานังกัน เขาตัวนี้แล้วมันเย็นเว้ยลายโพดออจะกินข่าวดิบบอกกินได้<อ>นั่งตะหมอปปะก่แซบบอกินได้ซีมือไปหนินี่เลยเอออแม่จะกินค่ะบไม่อยากกินแกน้ำไม่ประเดียแม่กินกระพาอโอ้มะเขือวะนี่อันนั่นไม่ค่ะแม่เด้งานวะ สนงามไมนึ่งเลยก็ทันรายการมันคือมันที่เป็นนันเฟสม่ได้ไม่ไดไได้ไม่ได้ไม่ไดด้ไม่ได้ไ่นด้ไม่ไม่ครับก่นนไม่ได้ม่้ไไ้ม่้ม่กด่้ม่บกิ่หน่้ไ่อั้นั้น่ไั้ได้่้วไม่จะกิน่ได่้่ไดไมม่่ แม่ก็บอกกินของกินก็บอกกินแกงแม่แม่ยันเพาะฟุ้นแม่บอยากกินลำตอนนะอืมอืมกินแกงมันนี้แกงยี่เป้ยตู้ <c oughs> เนื้นอ <c oughs> เนาะเจ้าคือบ่ลกมาปลูกนี่บ่แม่ย่าน้องสมโอเราลกมาปลูกอ้อนี่สันยอดจากกันลกมาปลูกเพื่อนแม่บุญได้เจเล่าค่ะเป็นดอนอยู่โอเคทำไม้ก็เด็ดอารมณ์สบายเป็นเผาแล้วเมื่อวานบ่แบบเมื่อวานนีไเลรอดไหม ข่าวแล้วเมื่อบ่อืมทำไมเคยเลยนะข่าวกับเมื่อแม่กับริ้วน้ำกน้ำกนโมบ่ยันมาจากเมื่อน้ำโมเห็นโมเมื่อจะอื่น,น้ำโมเลยอืม

อ้าวอ้าวกระเจี๊ยบอะไรหรอกบ่คือหูแทอนอนอยู่ในห้องคือบ่วยบ่ห้องแลเด็กน้อยก็ห่วยครั้งว้ลูกโจ้จะล็อกแล้วแล้วเขาทั้งนอกถ้าล็อกได้ไหมกระเจี๊ยบเงินเราเอากระเจี๊ยบเจ้าเด้撒ะเจีวเาเจ้าบ่มีลูกกุญแจี๊ยบปเอาเจ้าต้องเจ้าก็ต้องซื้อลูกกุญแจเลย ว่าไงขึ้นง,ง,งหา,าไปซื้อมาใไหม่่ตู้เก่าคุณบอกไม่ใช่ล่ะบรรลูกกับเจ้พับบรรใายเจ้าตัวน,น,นั่น่หละไปๆเด้๋ยลูกกับเจ้พันบรรหายลูกบัรรลูกมาเด้อจ้ะ เป็นะไกลูวขไรอว่ดยูแล้วงแม่นีบ้าบะมีเอนูไซเขามาเฮีอนมาเล็ดมันแล้วแมนเจ้าระวังเด้อเจ้าระมัดระวังเอาวอยังมาได้แต่ว่ามันนักไลยเจ้ากับไปหาผัวบ้านเด้อฮะ เพื่อนเนี่ยก็ทักหาโอ้ยไม่เพ้นให้อีกแล้วสันดูแต่บวไวไเบาไหวเลยแบบให้สมุดอยู่กูคือมุดเจ้าชักบ่เพื่อนพ่อบ้านจจาเจ้าจต้องถามเด้อทา,าแบบแบบมันนักแห้งหลายเลยให้เจ้าไปหาพ่อบ้านดเดลยเพื่อนสองส้น,นเด็กเพื่อนในกับเมีนะอยู่ใกล้บ้านก็มีนมนมนเนาะงมยเนาะเพื่อนเราไปอยู่แบบนี้ก็ได้ได้ดเฮือนตัวเองค่ะก็เจบ่มี โอ้เนี่ยให้เจ้าโทรหาเด้อถ้าว่ามันนักแะไวอะไรอ้าดิ้งจ <c oughs> นะ่ทมักแล้วมักแบกเพล็กจังเห็อเนาะเาะเขางเห็นกันเขาะว่าเอาไรเห็น้ว่าแล้วเนาะผู้หญิงผู้ชายโอ้คนผู้ชายนะผู้บ่าวคูบ่าวหรือแฟนไทย พอพันก็เก่าพันเลิกแล้วพันพูบูบ้มามั้ยว้าวเสนีแห้งแค่พูเก่าน่าเลิกแล้วพูบ้าแบบนี้พูบ้าจำหน่อยบ่าแน่นะจังใดเจ้ากับระว่างในปูปลาเวลาเจ้านอนกลางคืนเด้อให้หลอกเองให้หลอกดีๆโอ้ยเนะาะสร้างเป็นแท้คุณเอาไปชิบิยามากินกับปูปลาเจ้ามาคืนนี้อเอาไม้นองมาใส่ให้น้องด้วย ก็สร้างเป็นแม่กับเมื่อนั้นแม่ก็บอกลุงเฮิมแล้วลุงเพิมแล้วกับพระเจ้าคุณเฮ็ดแล้วป่ะต่ว่าเฮือนเป็นเฮือนเจ้าเป็นซื่อเจ้าพาว่าเพิ่นสิไลเจ้านี้เจ้าต้องไปหาพาบบ้าน่วาวเพิ่นเห็นหเจ้าได้ในแม่ก็บ,บกว,ว่าได้ซัานี่หละเพราะว่าแม่ก็บ่บได้มีสิ์อย่างสิไปว่าใกลยเกินก็นี้ ก็สิไรพี่น้องไอ้บางเอฟซีบางคนเพิ่นกูบอกโอ้ยเอาแต่น้องปูปลามาออกหน้าจักสิออกหน้าจังได้เราเห็นเราก็เรียนมาสิเนาะนึกถึงมาบิ้งดกกันะน้องเพิ่นเห็นสิแล้วพี่มาพี่น้องเพิ่นกับทานเฮาบ่ไปเพิ่นกับเม่อยู่ซ้ายผู้ว่ามาเฮือนได้เมยแล้วก็มานำหลังเราเห็นกลับมาต้าอุทัยมานิมมันหนักกว่าน้อยนะบ่แม่นลันตักลายกินเวิรดมันสิเป็นขี้เงินจับมาล้ว กินรลดจงเจ้ากำลังกินนะข่อยนะเถาแล้วก็กินบลไบส้แม่บกเข็นบะเสือหมองบะอุเ่านนาเลยยังอะยังไงต่ายเบตาอุเสีย <c oughs> งเรากินอ,อย่างเดีวย <c oughs> ดวมันจะแ่บอะ พม่ม่ป๊าพี่ป๊าเขากินอิ่มเพี่นบอกเขาบอกเฮงเน่เรนไหวเน่ไฟหมักหุยกมือขึ้นแสบไปได้เพป็นแกงเนาะไมมเพปาะอิตูแบบคือคนไทยเพป็นแกงนะเพป็นแกงแค่เปาะอิตูเมนะข้ลวหน้ำข้าวหน้าตอนกินน้ำกินตอนน้องจิพิษกระเพาะกินน้ำมันแค่เนี่ อย่างใดกระสุนสุเรเจ้าอดทนเอาเด้ออย่างใดคนกับเป็นเม่เจ้าอะไรมีแต่ระวังเอาอุ้ยเนาะสร้างเป็นแต่เลิกเล,เล,เลกิกกระปุกเก่ามาผ่อกระปุกใหม่อีกตัวว่าป็นคำนไง <c oughs> อืมนังไงขันลุ่งดีนะบ่เม่เอยไม่ตักมึงออกมม่กินิงน้อนน้อนกระเดงเป็นยัเนง่ยนมชจะเจ็บหน่อยตักเอาอี้ก็ได้บ่เอมิเอาเลยละใตักนี่ว่าบวงนี้ค่ะตักก็อักนตักนันรุ่งอ่ เอาไปเปิดเอาไปเนียนได้ไหมแซบไหมไม่มักมีหอยมีไว้แค่กันนะอันนี้อืมกิน,นแซนหอยถูกเก็บเยอะหาเราถึงมันแซบได้ฮะเบ็ดเบาแบบนี้ ืตกกลางเซโนผูคนเื่อยยขึ้นกับต๊อีกโต๊ทำไมใครรู้ตกแห้งมันมาขึ้นแห้งบอ้เอบัดอบบัดต๊แหงว่าอยู่นีนหรือว่าห้องหรือซอห้องแต่ตกแห้งตกแห้งบัดบนชะหละแล้วบ่าไม่ด้ต๊บ่แล้วคือเงินขึ้นผูกปลาไปเต๊ใกล้ๆกันเป็นยังไงนอนรับฝันมาจังอันนี่โมมาโต๊เพูกมาต๊ะท้องใซฟัน เจ่านอนเว้นหมจ้ะเจ้ากัางคืนไหนไหนนอกอันนั้นมื่อคืนมื่อคืนนี้บ่ายบ่ายรวนองเมนม่นเออคันบ่ายโต๊ะขี้โต๊แห้วโตแห้งไก่ไกแบลูกเคยกลงคืนมื่งคืนหอดบ่ายโมงกมันซ้ำนี่ใครยุ่เจ๋ดเอน่ยอยากนอนไหนกลางคืนเนี่ยโต๊นอนแบบอะไรมึดพวกมึดปอกไหมึด บ้าฝนมันตกแห้งแบบโปรโปร่ๆแบมันไม่ใป็ไหม,มแ่ตักมาแล้อิทพิเศษเหรอ่าบอแมนบดช้องถวยแล้วว่นนั้นใช่บอบร์แน่นหา,หาย <c oughs> นร้นายผู้บอกปุ๊บห้องปักปิดโทรศัพท์ไงมเนลูกมึงดาจอะหาเนึ่ง ไปยินโทรศัพท์ไปผ่าห้องนี้เมื่อคืนนะคะไปยิงทั่ทรศัพท์ผ่าห้องแล้วเขาก็แข็งชื้อไปน้ำเชื่องช่หอมบ่ายโมงจะนอนดึกบ่จะถักมาหามีคือเนี่นอนมาแล้วจองคนเจ้าอันนี้ก็ทักเจ้าก็โทรเมยบ่เห็นตื่นมาเช้าเอยังเห็นเอานั่งอันนี้ก็ทักไปหามีลูกปิ้นอ่อนทักไปหามีแล้วก็ปิ้นอ่อนพผวา ผังถักบัดปุ่นี่บัดโซงตื่นมาเช้ามาเบิ่งบัดชองคนอ่ะดูจริงจริงไม่ว่ามีองเด้ลาบได้ไหมกันว่าเก้าม่วงก็ล้้บ่าโทรก็ได้เมื่อคืนนั้นซื้อลายสิบสองม่ง่ะัดโซงทำไมแล้วนอนแต่บัได้ม่วงโงมงเตยตื่นนะบัดตอนน่ะเฮาหรน เตื่นม่งปุ๊กอ่ะก็โตหมากหมาจะแฉะนะมึงขึ้นนี่เอมามงปุ๊กม่นตอนหนึ่งโมงปิดไล่นานต่อ้อาม่เขาตั้งมุ่งปุ๊กเด้เขาตั้งมงปุกเด้นี่จะหาเมอะซนี่สี่โมงสี่โมงไปโทรแต่เแ้าจนตื่นโทรมาเป็นตั้งสี่โมงไม่ยังว่ะพนตื่นเ่มนโทรไป ถ้าจริงนะเราตื่นแต่สองโมงพุ่งเราต่อฮะถึไปโจ้ฮะเม่์ไม่ได้เลอะเนาะแม่ยังบ่ตืน่นเอ้ามองปลุกลูกกันได้ไหมลูกทุกโทรศัพท์มึงปลุกแางๆขงดิบีเจ้<อ>าได้กัดปลุกอปลุปลวกก็เห็นยี่บ้าโ <c oughs> มกินเป็นหัวมาเคขือตัวนี้กำลังออกขาวๆสินในแดงนะ พันยังเวีนนี่ยังแซบอยู่มองเห็นทุกความเชื่อมั่งนี่นะคะงามจริงเต้แซ่บแด้วนะได้ยังตัวนี้ก็มีเออมันมานำกันเนม่ยพอมาบหมไงบุญไงบุญเย็บคอนั่งกินยังไม่ช่างดีมินน้เย็นเกินน้ำส้มคือน้ำลายเจ็บอกแกต้องกินยาแก้อักเสบเด้อยยาอัมพี จะก oh yeah. ินน้ําเย็นบไม่กินน้าเย็นกินน้าอุ่นหรือว่าจะมีบ่หม่างนาวหรือ่งเออนั่นแหละน้ําอุ่นบิบมังาวใส่ให้ได้ซึนคอไปพากน้องไม้บอกได้แล้วมาให้กินน้าเย็นน้ำอ้อยก็ได้หอบเสียงดีเลยหอบเห็บหอบเห็บและเคยเคยกินน้ำตาลแห้งผักเลยโอ้ยย่าวันนี้ยินเสียงเลย เสียงดีโถดบ๊วยอิ่มนะเจ้าไหนตกลงเมื่ออื่นนะได้ไปเวียบบ่หรือว่าไปเบิ่งสือบอหัวละเผลนวันเนี่ได้ค่ะเผลนเมื่ออื่นมาเบิ่งสือบอถ้ากินเรียวกินเลยสัตว์ กินเมก็มีแต่เมสิเมื่อแล้วเวมาเราเห็นลุงเถาเงี้ยเด็กมเนหลุดทามแล้วเนาะคนรู้จักทามว่ะลุงเห็นยังไงฮะสั่งซืตุ๋ยแล้วก็บอกว่าอดเข่าแล้วว่ะกินแต่ตอนเที่ยงเนาะตุ๋ยคือลดเลยลูกวะมันมาขึนเข่าแล้วลูกไปทานเมย์เป็ก้เล่าแันละไปทานไปเพ้นเต้ตุ๋ยเข่าในบ่เราบอกมันเป็นบ้าอะบ่เราวับนี้แหละวไปกินขางก็มีแต่ตาย ไ,ได้เมยบุญสีเมื่อได้ได้บันนี้เด้ออืมจังไดกะขอบมุกขอบใจที่เอิญมากินข่า,อ,อ,าอืมสวัสดีกลังสีเมื่อว่ามาเด้อมากินแกน้ำไมมจะเห็นบอดรถเมยมาใจจากมานำรังเนี้มันเห็นไหมจิ๊เมยจอดดิไซอาค่ะจะเห็นบอดรถเมืนเน่อเห็นว่าเมนื่อวานเห็นมืนน่อวานเห็นไอ้นนมวยหยางแล้วแป๊ะเขาชิมาส่งมาส่งไอ้มวยหละ่ะก็เอ้า รถแม่บุ้นที่นะวะตอ,อนเจ้านั่นหาแม่์มยอยู่กับน้องนิงเนี่ยตอนจะถักก่บแม่์มบบเงืกกเอเเ่อดบ่ดูนั่งยู่ห้องกันนะพักก่อนออ๋เป็นบนผักอยู่กับน้องเน่งคนตกแห้งจากจากนี่นั่งยืดตุ่นหน่อยน้องนิงค่ะแห้งประตูห้องเขียนต่างตากอาืมอ,อ,อืกินจังได้กะน้ำมันระวังเนอะนอนนะเพราะว่าคือน้องมีมันอยู่ผู้เดียว ปลอดภัยกับเจ้ามีเมย์ได้ผัวมีคนเที่ยวเขาเที่ยวออกแม่นบอกวางขยันนั่นแหละนั่นแหละคือน้องเมย์อยู่พูดีนี่ปลอดภัยได้ผัวยังผบวเคยมีถามว่ามีคนมากกับู้จากโลดเจ้าคือกันอย่าประมาทเอออยู่พูดีล็อกเ่อนลอกซานเอาไม่คัดดีดีเขาบอกอืมเอาไปหูมืองานมืแมนว่าเทาอัน บบได้ยันยินนะทันได้รับหลือไปเลยให้ชื่อเอิรนก็เอิร์นบ่นะให้เชื่อเอิก็เอิรทบสนมีแต่มองปุกเราจะเป็งสิ๋นขึ้นมายมงปุ๊กกระทุกไปเลยเลยเร็นเจนไหมอบบเรรยม่เขาเห็นอะไรมองปุกไหมเขาเห็นอะไรแหละป้าเม่เมื่อไดเด้อบนเด้อน้องไม้กัมันมานอนอาบเลยเน่มือได้พักมยังไงเด้อ มีกับคันได้งานแล้วก็ตัง้งใจเฮ็ดเดอน้องบิงคือกันมุกเติมใจเฮ็ดการจะได้เงินได้รายละเอียดมาขอดอะฝาเดียวเบิ่งห้องก็สิมาขอยืมฝากันเป็นสาวงานเจ็ดเวียกบ่พอสองสามเซนกวาดทังนี้หาลาด,ดนี่จะลาดนี่แหละลาดดิบอ่ะโดนผ้าก็ได้สี่ใจมีแต่ลาดน,นี่แล้ยววะก่อนเดียวแหละนี่มันหา เด็กนี่หายยกโบราณลานกับ้านหน่อยเมย์ได้สีลานลายมันหล่นไปเลยทั้งกลางเจ้าบบราณนกอุทัยแห่งบรานเนี่ยผมลายครับไาจชาเมื่อแล้วเนี่ยเมย์เมื่อก่อนสบายดีบ๊วทุกคน